ที่ชะอมจังหวัดสระบุรีในเดือนกันยาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์มากที่สุดกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจี
เปิดไฟอันต้นไม้ยังงามเลยวะ3 4อันนี้ โอ้ยเย็นมากครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน นัทเจอโน่นนัทJourney EP นี้ครับ ผมมาเปิดรายการที่ ตลาด บ้านนาเลยครับนครนายกเพื่อที่จะ มาซื้อของครับ หาซื้อหมู ไปย่างกิน จะไปแคมปิ้งกันเนาะหาร้านกางเต็นท์กันครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ หาซื้อหมูกัน ขายไงครับ
โลละ160ครับ
เอาโลนึงครับ
เอาโลนึงนะครับ
จัดไปซี่โครง
แล้วก็ว่าจะถามอยู่ยังไม่
<laughs>
ว่าจะถามอยู่มันว่าเราเคยเห็นอยู่อ่ะแต่ว่าเค้ยเห็นที่ไหนนะนึกไม่ออกเดี๋ยวเลือกสวยๆให้
โอ ครับครับ เอาสวยๆเลยครับจัดไปเลย
เดี๋ยวป้าเลือกสวยๆให้
ขอบคุณครับนี่
<laughs>
ซี่โครงหมูครับพี่น้อง
ซี่โครงหมูครับ ไปเห็นหยังกิน
อันผมจะเอาไปย่างกินครับ
อ๋อ
ตอนแรกกะว่าจะเอาเป็นแบบซี่โครงแบบวัฒนสับนะ
แต่เป็นแถว
ครับแต่ว่านี่สับแล้วกับว่าเป็นยังครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับจัดไปเลย
ครับครับครับ
นี่โอ้ย
มานอนกลางเต็นท์บ่
แม่นครับว่าสิเข้าไปชะอม
อยู่ไสชะอม
ว่าสิเข้าไปชะอมครับ
อ๋อ
ครับ ก็เลยแวะตลาดก่อน
พักรีสอร์ทไหน
ยังไม่หูครับ <laughs> ผมจะมาจากกรุงเทพเลยครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาบ่อ๋อ เพิ่งมาจากกรุงเทพอ๋อ
ครับ ปาดมันขึ้นหลายเนี่ยโลนึงขึ้นหลายเนี่ย
เคย หลายตัวเนี่ยยังบ่ทันถึงเลยเนี่ย
เอาลองเบิ้งมาเนี่ย
แม่นเคยเห็นรายการเพิ่นกินอยู่แม่น
ครับครับไอ้ผมสิไปหาซื้ออันข้าวคั่วได้อยู่ไสครับเนี่ยข้าวคั่ว
นี่ร้านน้ำพริกนี่
ไหน
น่ะคนยืนซื้ออยู่น่ะ
โอ้นั่นนะบ่
นั่นแหละมีพริกแกงพริกป่นข้าวคั่วมีเบิด
มีเบิร์ดเนาะโอเคครับ
โอเคครับ
จัดไปครับ ไปเอ้ยขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับที่มาอุดหนุน
บขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ขอให้ขายดีๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับน่ารักมากเลย
ได้ถ่ายรูปกับดารา
<laughs> ไปวันนี้หาซื้อ
มาเที่ยวรีสอร์ทเหรอคะ
ใช่ครับ
ของเวียเหรอ
ไปกางเต็นท์ครับ
อ๋อ
ครับ หาซื้อข้าวคั่วกันบัดเนี่ย ผมมีพริกแล้วมีบักนาวแล้ว โอ้ดีข้าวคั่ว10 บาท ข้าวคั่ว10 บาท เอาถุงหนึ่งครับ ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ผมอยากได้อัน
อยากได้อะไร
นี่
อ๋อ
ครับ และ
ทำไมตัวจริงหล่ออย่างนี้ล่ะ
ครับขอบคุณมากครับอันมะนาวมีไหมครับมะนาว
มะนาวหนุนเลือกเลยค่ะ
โอเคครับขายยังไงครับ
ตะกร้า20ค่ะ
เอาไม่ถึง20ได้ไหมเอาแบบลูก2 ลูกอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะได้ อ่ะได้เอามาสามลูกเลย
เอ้ยเอา 3ลูกเลยโอเคครับ
สามลูก 10 บาท ทำอะไรกินคะเนี่ย
เอาไปตำน้ำพริกแจ่ว
ร้านแล้วมีพริกหรือยัง
แล้วก็หมูย่าง
มีพริกหรือยัง
มีแล้ว พริกป่นมีแล้ว
พริกสดมียังคะ
พริกสดน่าจะไม่ได้ใช้พริกสดครับ
เหรอ
ใช่
แล้วมาเที่ยวที่นครนายกเหรอ
ใช่เที่ยวที่ ชะอมครับจะไปชะอมใช่
เหรอ เห็นดูไลฟ์อยู่
ขอบคุณมากครับเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาท โอเค เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เช็ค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 
เดี๋ยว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 
นี่ยัง
เดี๋ยว จะลงเฟซจะลงเฟซ
จะถ่ายรูปเหรอ
จะลงเฟซ นี่
เอาจากผักว่าจากผักก็ซื้อผักร้านเนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวลงเฟซ
ขอบคุณครับ บาย ขอบคุณครับ <laughs> โอเคไปครับได้แล้ว หมู แล้วก็ผักเพิก ไปตำกัน ไป ออกเดินทางกันครับ
การเดินทางครั้งนี้ผมเลือกสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับเพื่อจะมากางเต็นท์นอนฟังเสียงน้ำกะว่าจะขับรถมาดูลานกางเต็นท์ไปเรื่อยๆจนมาเจอ Camping cool cafe การทำงานของผมแน่นอนครับว่าเรื่องเวลาสำคัญที่สุดบทบาทการเป็นนักแสดงเป็นงานที่ผมรักแต่พอมีเวลาว่างผมก็จะกลับมาทำในสิ่งที่ผมรักนั่นก็คือการเดินทาง
นะครับเดี๋ยวพาเดินดูลานกางเต็นท์ตรงนี้ก่อนว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ นี่ฮะลำธารน้ำ เหมือนมี3สายนะจากสาย นี้ กับสาย นี้ ไหลมารวมกันครับเป็นธารสายนี้ครับผม ธรรมชาติสุดๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวกางเต็นท์กันลุย ก็ได้เต็นท์มาใหม่หลังนึงครับ ทาง camping design เขาส่งมาให้ กาง เรามากาง camping design กันครับ สุดยอด ตอนนี้ผมกางเต็นท์เสร็จแล้วทุกคน เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกกับ camping design นะ แต่กางมาแล้วก็สวยดีเหมือนกันครับทุกคน ให้ดู นี่แค่เฉพาะตัวเต็นท์นะครับ วันนี้เวลาเราน้อยมากเลย เราก็ค่อนข้างที่จะรีบนิดนึงนะครับ โอ้ยบรรยากาศให้ดูนะกว่า ดินน้ำตกสวยงาม พาทุกคน ตอนนี้จะพาทุกคนไปสำรวจพื้นที่ ที่ลานกางเต็นท์กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร กางเต็นท์เสร็จแล้ว โอ้ยโล่ง เอาเรื่องอยู่นะเต็นท์ใหม่เนี่ย <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเต็นท์ใหม่เนี่ย เต็นท์ใหม่มักจะใช้เวลา ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ ก็จะนานๆนิดนึง แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามก็ นานเหมือนเดิม <laughs> นานเหมือนเดิม <laughs> มาดูน้ำกันครับ เดี๋ยวพาลงไป เอาเท้าสัมผัสน้ำกันหน่อย อุ้ยสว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 ย ไปครับทุกคน สัมผัสแรก โอ้โห เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ โอ้ยสวยมากเลย น้ำไม่ลึกมากนะ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำอุ้ยแต่มุมนี้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ คือได้ feel เป็นลานแคมป์ตรงฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งเนี้ย มันกลับเปลี่ยนเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบมัน ดิบๆธรรมชาติดิบๆจริงๆอ่ะ เนอะสวยมากครับตรงนี้ อุ้ย เอาไปมาดิ สิขึ้นมาเฮ็ดแนวกินแล้ว ตอนนี้ประมาณ5:30ครับพี่น้อง ไปหาทำกับข้าวกินกันครับ มาบัดนี้พี่น้อง หมักหมูเสร็จแล้วก็สิ ดังไฟครับผม เหมือนเดิมสูตรเดิม กระดาษทิชชู่ กับน้ำมันพืชนะครับ โอเค ช่วงระหว่างเรารอให้ไฟติดเนาะ กสิมาเฮ็ดอัน จิ้มแจ่วดีกว่าน้ำจิ้มแจ่ว เอาง่ายๆ มีฮอดอันคก <laughs> บักนาว ผัก ได้มาตลาด20 บาทวันนี้นี่ เราก็ใจดีใจดีเนาะอันแม่ค้าขาย ดีใจได้พ้อหน้ากันครับผมก็ดีใจกันเนาะได้มีโอกาสได้ไป ซื้อของเพิ่นอุดหนุนเพิ่น บ่ได้เข้าตลาดมาหลาย หลายปีแล้วครับ อ๋อ มาวันนี้ ย่างแล้วครับ สิค่ำแล้ว บ่ทันได้เอาหมูลงเลยวันนี้ ลงไป หมูหมักสูตรพิสดารครับผม มันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย เพราะหมักเอง ก็แซ่บเอง มันก็เท่านั้นตัวเนาะ บ่มีหยังยากดอก โอ้ มันเปิดไฟอันต้นไม้ยังงามเลยวะ เป็นไฟที่แบบว่าประดับตามต้นไม้เนาะ มันก็ให้ฟีลลิ่งที่ ว่ะ มันงามนะ <laughs> เอ้ยสุดยอดเลยครับ บ่นี่หมูผมใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกหรือว่าใกล้ไหม้วุนี่ <laughs> สงสัยสิใกล้ไหม้วะ มาพี่น้องตอนนี้ครับ ผมย่างซี่โครงหมูเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะให้ดูหน้าตาก่อน แล้วก็แจ่วของเรานะครับเดี๋ยวมาลองชิมดู แซ่บ สุกกำลังดีครับ บ่ใหม่ กินไปกับฟังเสียงกัน น้ำตกไป เสียงเพลงอะโชยมาแต่ไกลโอ้ โอ้แซ่บว่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชามะนาวครับ น้ำอัดลม ไปครับทุกคน ตอนนี้ จะไปอาบน้ำกันแล้ว เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ห้องน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันนะครับโอ้สะอาดมากเลยอะหมายถึงว่า คือดูดีนะ <laughs> โอ้ยนี่ครับห้องน้ำแบ่งเป็นชายหญิง โอ้ มีชักโครกพร้อมกับ โอ้ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับ โอเค อาบน้ำกันเด้อ อย่าให้พร่อง อย่าให้พร่องครับทุกคน 3 4อันนี้ <laughs> นี่แหละคือความสุข กับการ เสพธรรมชาติ เสพความสุข เหน็ดเหนื่อยจากการงาน แล้วก็มานั่งชิลๆกางเต็นท์เบาๆ ตามสไตล์นัทเจโน่นัท Journey ครับ จัดไปครับพี่น้อง ดีดี มักอยู่บรรยากาศสิ เนาะ คือสิเป็นฟีลแบบว่าได้ยินเสียงกัน น้ำไหล เบิดคืนน่ะคืนนี่ ผมเนี่ย โอ้ดีดีดี ยามเช้าก็บ่ฮู้ว่า สิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวค่อย เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากกัน ตอนนี้ก็ขอ ดื่มด่ำกับ แก้วนี้ครับ ดื่มด่ำก่อน ว้าว โคตรดีเลย สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคน โอากาศดีมากเลย หลับแซ่บแซ่บ อ่ะ ไปดูวิวทิวทัศน์ตอนเช้าหน่อยครับ
บรรยากาศยามเช้าที่ลานกางเต็นท์ Camping cool cafe เงียบ สงบ ร่มรื่น เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย มีคาเฟ่สไตล์มินิมอล มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยครับ
เอาละครับทุกคนเช้าๆแบบนี้ เราก็ จะมา คาเฟ่ครับนี่ที่นี่มี คาเฟ่นะครับ เข้าได้สองทางทางนี้แล้วก็หน้าร้านเดี๋ยวจะพาไปเข้าทางหน้าร้าน ดูกันนะครับว่า น่ารักแค่ไหน กับ Camping Cool Cafe นี่ครับผม ไปสั่งกาแฟกันครับ ถอดเกิบก่อน โอเค มาแล้ว สั่งกาแฟหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
เอา อเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่งครับ อุ้ยนี่ฮะคนทำกาแฟให้ผมกินนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ปูค่ะ
พี่ปูนะครับโอเคครับพี่ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ปูครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
ครับพี่นี่ครับทุกคนก็จะมีมุม ให้ถ่ายรูปเก๋ๆหลายมุมเลยนะด้านในนะครับ งั้นเดี๋ยวมาลองชิมกาแฟกันครับ ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ปู
อันนี้4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าคาเฟ่เปิดปีนี้ปีที่สอง
อ๋อ อ๋อครับพี่4 ปีแล้วร้านน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อครับพี่
ที่เราเองเนาะ
โอ้ มาแล้วครับกาแฟ ลองชิมกันดูนะครับ อุ้ย อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยว เราทุกคนไป เอาบรรยากาศริม น้ำตกนะครับ กับกาแฟของเรา โอ้โห นี่มุมดีมุมดี สุดยอดเลย กาแฟก็แซ่บ บรรยากาศก็ดี เล่นน้ำตัวบัดเด้อ โอ้โหเย็นมาก ว้าย สุดยอด โอ้ย เย้ น้ำเย็นมากครับทุกคน ไอ้น้ำใสจังเลย โอ้ยใสมากอุ้ยไหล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  โอ้ยเย็นมากครับทุกคน โอ้ย ไหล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 กัน โอ้ย หินตำดากโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  น้ำแรงมากเลย ไหล พาลงดูใต้น้ำนะครับ ว่าจะมี อะไรกันบ้างครับผม โอ้ ปลาเยอะมาก เห็นปลาตัวน้อยๆอะไรเลยวะ โอ้ น้ำมันสะอาดมากนะ สะอาดแล้วใสเห็นตัวปลาเลยอะ
ใครกำลังมองหาลานกางเต็นท์สวยๆ ชิลๆ บรรยากาศดีๆ มีน้ำตกให้เล่น ให้ความรู้สึกเหมือนมากางเต็นท์บ้านญาติพี่น้อง เพราะพี่เจ้าของลานน่ารักมากๆครับ ใครที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายจากตัวเมือง ขับรถจากกรุงเทพชั่วโมงนิดๆ ให้ธรรมชาติบำบัด แนะนำที่นี่เลยครับ Camping cool cafe ลานกางเต็นท์ที่เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ น้ำตกที่ใสสะอาด น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา รับรองครับ ใครมาที่นี่แล้วจะติดใจเหมือนผมแน่นอน